โอเค สวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ หลายคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะกำลังสงสัยว่า Thoma กับ Hu Tao เนี่ยอยู่ด้วยกันและดีไหม ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องมาดูกันก่อนว่า Thoma พอมาเป็น support ให้กับ Hu Tao เนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรกับ Hu Tao บ้าง ซึ่งทีมที่นิยมสำหรับ Hu Tao เนี่ยมันจะมีประมาณนี้นะ ตัวละครตัวแรกที่ควรอยู่กับ Hu Tao เลยเนี่ยก็คือซิงชิวที่จะคอยแปะธาตุน้ำเพื่อให้ Hu Tao เนี่ยคอยทำระเหยนั่นเอง และอีกหนึ่งตัวเนี่ยก็ต้องเป็น sup ธาตุไฟ เพื่อที่จะให้ทีมเนี่ยได้โบนัสพลังโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการสั่นพ้องธาตุไฟนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละไม่รู้ว่าหลายคนสังเกตเห็นหรือเปล่านะ แต่ Hu Tao เป็นตัวละครที่มีปัญหากับตัวละคร support ธาตุไฟหลายตัวมากๆ หนึ่งในนั้นก็คือเบนเน็ต ซึ่งหลายคนอาจจะงงว่า เอ้า มันมีปัญหากันยังไงอ่ะ มันก็ buff damage ดีจะตาย ซึ่งก็จริงครับที่ว่าเบนเน็ตเนี่ยมัน buff damage ให้กับ Hu Tao เนี่ยดี ก็ดีจริงนั่นแหละ แต่การ heal ของเบนเน็ตเนี่ยมัน heal แรงเกินไป ซึ่งมันส่งผลทำให้ passive อันนึงของ Hu Tao เนี่ยที่บอกว่าเมื่อ Hu Tao พลังชีวิตต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวละคร Hu Tao จะได้รับโบนัสไฟเพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ passive ในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะไม่ทำงานถ้า Hu Tao มีเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่งผลทำให้ passive อันนี้ของ Hu Tao เนี่ยมันใช้คู่กับการ buff ของเบนเน็ตไม่ได้ ซึ่งถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่อง passive อันนี้ของ Hu Tao มากเนี่ยก็ไม่เป็นอะไรนะครับผม แต่สำหรับคนที่ต้องการใช้ passive อันนี้ของ Hu Tao เนี่ยก็ต้องมีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งข้อและก็คือ ห้ามมีตัวละคร heal อยู่ในทีม ไม่งั้น passive ของ Hu Tao อันนี้จะไม่ทำงาน ซึ่งตัวละครตัวเลือกธาตุไฟตัวอื่นที่ดีนอกจากเบนเน็ตเนี่ยก็คือเซียงหลิง เพราะเซียงหลิงเป็น sup damage ซึ่งใช้งานได้ดีเลย แต่ก็ต้องเจอกับปัญหาอีกหนึ่งอย่างก็คือ Hu Tao เนี่ยจะตายง่ายมากๆ เพราะผู้เล่นต้องเล่น Hu Tao ที่มีเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และห้ามมีตัวละครที่ฮิวอีก ซึ่งมันส่งผลทำให้ทีม Hu Tao เนี่ยก็ต้องมีเงื่อนไขอีกหนึ่งอย่างก็คือ ต้องมีตัวละครที่สามารถให้โล่กับทีมได้ ซึ่งมันจะลำบากมากๆสำหรับคนที่ไม่มีตัวละครจงลี่สำหรับคนที่ไม่มีปู่จงลี่ก็ต้องใช้ตัวละครตัวอื่น เช่นดิโอนาหรือตัวให้โล่ตัวอื่นๆก็ว่าไปนะครับ โดยการมาถึงของ Thoma เนี่ยก็ดูเหมือนว่า skill หลายๆอย่างของ Thoma เนี่ยมันจะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ให้กับ Hu Tao ได้นะครับ ตัวละคร Thoma เป็นตัวละครที่มีจุดเด่นคือการให้โล่กับทีมด้วย skill E นะครับที่มีความแข็งกระด้างค่อนข้างมากเลย โดยความแข็งของโล่เนี่ยจะขึ้นอยู่กับพลังชีวิตสูงสุดของ Thoma เป็นอะไรที่เยี่ยมเลยใช่ไหมล่ะ ท่าไม้ตายของ Thoma ก็มีความคล้ายคลึงกับซิงชิวด้วยนะครับ ตรงที่ทำการโจมตีปกติแล้วจะมีไฟพ่นออกมาด้านหน้าเป็นวงกว้างนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือทุกครั้งที่ไฟพ่นออกมาเนี่ย จะทำให้โล่ของ Thoma ถูก reset ระยะเวลาและทำให้โล่หนาขึ้นไปอีก โดยความหนาสูงสุดของโล่อันนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างหนาพอๆกันกับของปู่จงลี่เลยนะครับ และถ้าคุณปลดหกให้ Thoma เนี่ยตัวละครที่อยู่ในโล่ของ Thoma จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ได้เยอะอะไรมาก แต่ก็ถือว่าเยี่ยม โดยรวมคือ Thoma จะแก้ปัญหาให้กับผู้เล่นที่ชอบเล่น Hu Tao สายเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว Thoma เองเนี่ยอาจจะไม่ได้มี damage แรงเท่ากับเซียงหลิง หรือโล่หนาเท่ากับจงลี่ แต่มันก็สามารถทำให้ช่องตัวละครเนี่ยว่างอีกหนึ่งช่องนะครับ ทำให้สามารถนำตัวละครตัวอื่นที่มีประโยชน์มาเสริมได้ เช่นเวนติ คาซึฮะ และก็ซูโคสเป็นต้นนะครับ Thoma เลยเป็นเพียงแค่ตัวเลือกสำหรับคนที่ต้องการตัวละคร support ดีๆสักตัวหนึ่งให้กับ Hu Tao นะครับ Thoma ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เป็น support ให้กับ Hu Tao ค่อนข้างเยี่ยม อ่ะโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับ ขอบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้คือการบอกข้อดีและข้อเสียของการมี Thoma ในทีม Hu Tao นะครับ ซึ่งข้อมูลตัวละคร Thoma เนี่ยผมได้มาจาก Honey Impact นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองกดเข้าไปดูกันได้นะอ่ะแต่ว่าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับ ไม่เจอกันชาตินี้ก็ชาติหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย